นี่คือกล่องปริศนาที่ผมได้รับมาจากค่ายอุปกรณ์ตกปลาค่ายหนึ่ง และในวันนี้ครับผมจะมาทำการ unbox มันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรมาให้ผมบ้าง รับชมได้เลยครับในคลิปคลิปนี้
กราบสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมแจ็คกี้ วันนี้ผมได้รับสิทธิพิเศษจากค่ายอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านรู้จักเขาดีในค่ายนี้นะว่าชื่อเขาชื่อว่าอะไร จาก insert ที่ผมขึ้นให้สักครู่นี้ นี่คือกล่องปริศนาที่ผมได้รับมาจากทางค่ายค่ายหนึ่งนะครับ ที่เขาได้ทำการส่งมาให้ผมเท้าความมันก่อนนะครับ เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ ประมาณสัปดาห์ก่อนแล้วนะ ค่ายเนี้ยเขาได้ทำการทักมาหาผมผ่านทาง Facebook ซึ่งก็มาคอมเมนต์ในโพสต์ที่ผมโพสต์อะไรอย่างเงี้ยนี่แหละ ตามภาษาของผมอะผมก็จะโพสต์กวนตีนอยู่ในใน Facebook ของผมไปเรื่อยนะแกก็ทักบอกว่าเออมีช่องทางติดต่อตรงไหนบ้างหรือเปล่า พอดีแกอยากจะส่งของมาให้ผมลองเอาไปเล่นดูนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็บอกเขาว่าอาสามารถทักได้ Facebook ส่วนตัวนี้ได้เลย หรือว่าทาง ไลน์ผมก็ให้ช่องทางติดต่อเขาเอาไว้นะครับเขาก็ได้ทำการถามผมนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นอุปกรณ์ตกปลาเนี่ยโดยเฉพาะรอกเบสเนี่ยหมุนซ้ายหรือขวา ผมก็เลยบอกว่าผมเล่นหมุนซ้ายนะครับแต่ที่จริงผมเล่นได้ทั้งสองนะครับไม่ว่าจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวา และเขาก็ได้ทำการเลือกคันเบ็ดนะครับให้ผมแล้วก็ถามผมว่าผมอยากได้ weight อะไร ซึ่งพอดีเลยครับในช่วงช่วงนั้นผมกำลังจะหา weight เป็นแปดขีดสิบเจ็ดนะครับเอาไว้เป็นงานกลางๆงานทั่วไปนะครับหาเก็บเพิ่มอีกนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยากซื้ออุปกรณ์ตกปลาเพิ่มอะไรแล้วนะเพราะว่ามันอยู่ตัวแล้วในตอนนี้ ผมก็ได้ถามเขานะครับว่าที่คุณจะส่งมาเนี่ยคืออะไรส่งมาให้รีวิว หรือว่าจะส่งมาเป็นพวกสปอนเซอร์อยากให้ใช้อะไรอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาแค่อยากจะส่งมาให้ลองเล่นนะลองใช้อะไรประมาณนี้สนับสนุนในการตกปลาผมก็โอเคก็ว่ากันไปนะครับเขาก็ขอที่อยู่ผมผมก็ส่งที่อยู่เขาไว้ให้นะครับประมาณไม่ถึงสัปดาห์นะครับของก็มาส่งเลยนะผมก็งงเลยว่าอะไรมาส่งว่าผมไม่ได้สั่งอะไรในช่วงนั้นนะผลปรากฏว่าเป็นเจ้ากล่องกล่องนี้ครับและค่ายใกล้นั้นที่ผมกำลังจะพูดถึงนั่นก็คือ Pioneer ครับบอกเลยนะครับว่าค่าย Pioneer เนี่ยเป็นค่ายที่ผมเนี่ยไม่ได้สนใจเลยนะพูดตรงๆจากใจผมเลย ผมไม่ได้สนใจอุปกรณ์ตกปลาของเขาเลยนะแต่ผมเห็นแล้วครับว่าค่ายนี้เนี่ยทำการคลอดอุปกรณ์ตกปลามาหลายตัวมากๆ มีคนที่ผมรู้จักเนี่ยก็เล่นตัวนี้เยอะเหมือนกันของค่ายค่ายนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันวันนี้ผมจะมาทำการ unbox กันนะครับว่าในกล่องกล่องนี้เนี่ยทาง Pioneer ได้ส่งอะไรมาให้ผมมันเป็นกล่องปริศนาไปลุยกันครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะส่งคันมาให้ผมนะเพราะว่ากล่องมันยาวมากเลยผมว่าน่าจะคันเบ็ดนั่นแหละนะคงไม่มีอะไรหรอกเปิดดูไว้อ๋อยังแกะไม่หมดเลยนี่หว่า เอ้ยของใหม่ของใหม่ครับพี่น้องของใหม่ครับอุ้ยกล่องแข็งมากอือ อือ อ่า อ่าฮ่ามีรอกนะครับ นี่มีรอกตกปลาด้วยเนี่ยกล่องแบบนี้เนี่ยรู้เลยคือรอกตกปลาแน่นอนนะครับ มีสายเบ็ดนะครับ สายเบ็ดก็จะเป็นเป็นถักแปดนะครับ ถักแปด พี อี สองจุดศูนย์ นะครับ ขอดูสายหน่อยดิ มันประมาณไหนโอ้เป็นสายแบบเป็นสีๆอย่างงี้เหรออ๋อโอเค ชื่อสายชื่อว่าอะไร นินจา ตัวนี้ดีไหมหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร โอ้เยอะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลย ต่อมาที่เราจะเห็นได้เลยก็คือความยาวของเจ้าสิ่งนี้แน่นอนครับ รู้กันเลยมันคือคันเบ็ดนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูทางด้านตัวรอกกันก่อนดีกว่าว่าเขาส่งรอกอะไรมาให้ผมนะ อ่ะ ตัวนี้นี่มันจะเป็นรอกประมาณไหนนะ ไปเดี๋ยวเราไปลอง unbox ดูรอกกันดีกว่า ลิโต ลิโตเก้าศูนย์หนึ่งนะมันมันขึ้นนะก็น้ำหนักตัวรอกสเปคของรอกตัวนี้เขาเขียนไว้ว่ารอบ เจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ ball bearing ให้มาคือ สี่บวกหนึ่ง นะครับสองเซรามิกด้วยนะ น่าจะเป็นลูกปืนแต่งซิ่งนะ เป็นลูกปืนเซรามิกนะครับ แล้วก็น้ำหนักรอกเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากรัมกำลังเบรกเจ็ดกิโลโอ้กำลังเบรกเจ็ดกิโลเลยเหรอ หนักอยู่นะเนี่ย เอาเรื่องอยู่เลยนะ เปิดออกมาครับ ปั๊บ นี่ไหมอ่า นี่นะ โอ้โห มาเป็นสีเขียวมิ้นท์เลยนะครับสำหรับงานนี้ แถมอะไรมาให้เนี่ย ชุดอะไรอะชุดตีกลับเหรอ อ๋อ สปริงกันกด free spool แน่เลยตัวนี้เนี่ย ตัวหนอนเขาควายแล้วก็ตัวปิดเขาควายนะครับ นี่นะครับเขาก็แถมมาให้กับรอกชุดนี้นะครับ โอเค ว่ากันมา เปิดเข้ามาครับ จะมีตัวรอกหนึ่งตัวกับมีใบเอกสารนะครับของทางตัวรอกนะครับ ก็จะเป็นใบพวก service แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ทั้งหมดมีกี่ชิ้นเนี่ยแปดสิบชิ้น ไม่เยอะมาก แปดสิบชิ้น ผ้าเบรกสองตัวผ้าเบรกสามตัว ว่าอยู่ทำไมกำลังเบรกเยอะผ้าเบรกทั้งสามตัว โอเค ก็ใช้ได้ครับ อืม เปิดเข้ามาครับโหรอกนะครับ นี่ครับรอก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  สีเขียวมิ้นท์แหนเดี๋ยวลองหมุนดูหน่อย เท่าที่ผมลองฟังเนี่ย ลองหมุนเนี่ย ความรู้สึกแรกเลยคือหมุนนิ่มดีนะ สตาร์แด็กมีเสียง มีกิ๊กเสียงปลาลากเอ้ยแต่ทำไมกิ๊กเสียงมันแปลกๆวะ กิ๊กเสียงค่อนข้างแสบดากครับ การกด free spool ก็ถือว่าไม่แข็งไม่นิ่มเกินไปนะครับ spool ที่ให้มานะครับเป็น spool ลึกนะครับ เปิดปุ๊บ อ่ะที่เขาบอกว่าเป็นเซรามิกก็จริงครับ เป็นลูกปืนแต่งนะครับ แต่ไม่ใช่เซรามิกล้วนนะ เป็นกึ่งๆประมาณนะ ตัวสีส้มตัวเนี้ยอัลฟาผมก็ใส่ตัวนี้อยู่นะครับ ตีลื่นตีดีมากนะครับ ดู spool หน่อย อ่า นี่ไงว่าแล้ว ปูนใส่ลูกปืนแต่งมาตัวหนึ่งด้วยนะครับ แล้วกล้องมึงไม่โฟกัสไหลควาย เจาะไล่เบามาเลย แต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนหมุนเนี่ยมันมีเสียง เหมือนเป็นเสียง spool ขูดกับตัวเฟรมกลางเงี้ย มันขูดกับเฟรมกลาง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าใช้ไปเนี่ยตอนหมุนเนี่ยมันน่าจะมีเสียงด้วยเช่นเดียวกัน โอเคครับ ตอนนี้เราได้เห็นทางด้านตัวรอกไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราไปดูทางด้านตัวคันเบ็ดบ้างดีกว่าว่าเขาให้อะไรผมมาสำหรับคันเบ็ดตัวนี้ไป ทางด้านคันเบ็ดเนี่ยก็ให้มาเป็นเป็นถุงอย่างนี้เลยนะ แกะออกมาครับ unbox เว้ย unbox เว้ย ปึ๊บ นี่โอ้โหมาแบบโอ้ยสีแดงแสบดากกันเลยทีเดียวนะครับแหมโอ้เป็นคันด้ามเบสบอลซะด้วยนะเหมือนรู้ใจอะว่าชอบเล่นด้ามแบบออกแนวเบสบอลนะครับคันตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนินจาอ๋อนินจาอีกแล้วสำหรับทางด้านคันเนี่ยถือว่าสวยเลยเอาให้ดูเป็นคันสีแดงนะครับ receipt สวยๆแบบนี้เลยแต่ receipt แบบนี้ผมเคยเห็นแล้วมันมีแบบซื้อแยกด้วยสีดำตัดด้วยทองนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของค่ายเขานะครับนี่ชื่อว่านินจานะครับ weight ที่ผมเลือกมานะครับก็จะเป็น weight แปดขีดสิบเจ็ดนะครับถือว่าสวยงามเลยนี่อ่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราเช็ค sens คันกันก่อนเลยว่ามันประมาณไหนมันแข็งไหมวิธีเช็ค sens คันนะครับไม่ยากลองสะบัดดูก่อนสะบัด อันนี้เจ็ดฟุตแน่นอนยาวมากเจ็ดฟุตสะบัดปลายคันดูก่อน ปึ๊บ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 แข็งอันนี้แข็งเคาะดูเคาะไม่ต้องเคาะแรงเคาะเบามือเราลองเคาะลองเคาะปลายดู ปึ๊บ ปึ๊บปลายคันเนี่ย การสั่นหรืออะไรเนี่ยถือว่าปกติ เซนส์เนี่ยค่อนข้างจะมาไวนะครับปึ๊บเคาะเบาปุ๊บมันสั่นแบบทั้งตัวแบบไวมากทำให้ผมได้รู้แล้วนะครับว่าคันตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะแข็งสำหรับผมเนี่ยเซนส์เนี่ยยังอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้อะไรมากผมไม่แน่ใจว่าคันตัวนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าเขาเปิดขายนะครับใครรู้บอกผมด้วยเพราะว่าพอดีผมได้ฟรี
Я был прав, но несчастлив. Разбуди меня огнем, может стать, попытаться, можешь поделиться сном.
กวนตีนขมับแม่ง
ออกลูกขิงไงกู <laughs> เดี๋ยวมึงก็ทักไปหาเขาอีกคนในช่องผมนะครับโดยเฉพาะเด็กเนี่ยชอบทักไปหาค่ายนะครับค่ายที่แบบเขาสปอนผมหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบทักไปขอของฟรีกันนะครับค่ายพวกนั้นเขาก็จะปวดหัวหน่อยนะครับถือว่าโอเคเดี๋ยวเราลองทำการเอารอกประกบเข้ากับตัวคันดูนะครับว่ามันจะประมาณไหนประกบรอกเข้าไปดูครับโอ้แต่รอกมันตัดกับกับสีคันมากอะ คันแดงรอกสีเขียวมิ้นท์ลองเทสดู เออ ถือว่าเบามากคัน อย่างกับฝึกวิทยายุทธ
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ย
เล่นเยอะเกินไปแล้ว โอเคและนี่ก็คือการ unbox เจ้าสิ่งของที่ทาง Pioneer ได้ทำการส่งมาให้ผมนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับทาง Pioneer นะที่สนับสนุนแล้วก็สปอนสำหรับเจ้าสิ่งนี้มาให้ผมนะครับเอาไว้ไปตกปลาเล่นหรืออะไรนะครับสำหรับคลิปหน้าใครอยากให้ผมลองเอาเจ้าชุดนี้นะครับไปลองตกปลาดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเอาไปลองตกเล่นให้ดูแล้วก็ test ให้ทุกท่านดูนะครับว่ามันประมาณไหนนะครับคลิปนี้ไม่ค่อยเล่นมุกอะไรอยากให้มาดูเฉยๆว่า unbox และตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามแล้วด้วยนะจบไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม